สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโตไปพร้อมแอลนะคะ วันนี้เรามีคลิปที่เกี่ยวกับเนื้อหา เคล็ดลับการสร้างคนเล็กให้คิดการใหญ่ หรือการสร้างผู้นำในแบบมหาตมะคานธีค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ บทที่หนึ่ง การตัดสินใจ คานธีวัดการตัดสินใจทุกอย่างกับความถูกต้อง ถึงกระนั้นก็ตาม การตัดสินใจว่าอะไรคือความถูกต้องสำหรับชีวิตของตัวเองคนเดียว กับการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของกลุ่มคน ในฐานะผู้นำแล้ว เป็นเรื่องแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คานธี ซึ่งผู้สนับสนุนเรียกท่านด้วยความรักว่าบาปู ซึ่งแปลว่าพ่อในภาษาฮินดู เป็นผู้ทำการตัดสินใจให้กับขบวนการเคลื่อนไหวขนาดมหึมา และประชาชนจำนวนมหาศาลยิ่งกว่า ไม่มีเดิมพันอะไรสูงไปกว่านี้อีกแล้ว ชะตากรรมของคนมากมายและอินเดียทั้งประเทศแขวนอยู่บนดุลยพินิจนั้น ทั้งหกบทเรียนในบทที่หนึ่งนี้ได้รวมเอาคำแนะนำในการนำจินตนาการมาใช้ในการทดลอง เหมือนการใช้กระดาษลิตมัส หรือเครื่องเสี่ยงทาย เพื่อการตัดสินใจว่าเราจะใช้ความสามารถในการเป็นผู้นำมาใช้ประโยชน์ได้มากแค่ไหน ทำให้รู้ถึงความสำคัญและพลังโน้มน้าวของการตัดสินใจอย่างโปร่งใส ว่าเมื่อใดที่ควรประนีประนอม และเมื่อใดที่ควรยืนกราน บทเรียนที่หนึ่ง ใส่ใบหน้าลงในนโยบาย คานธีได้แนะนำสิ่งที่ท่านเรียกว่าเครื่องเสี่ยงทายให้กับนักข่าวนิรนามผู้หนึ่ง ผู้ที่แสดงความไม่แน่ใจว่าตนควรจะเลือกปฏิบัติอย่างไรในสถานการณ์ที่ลำบาก คานธีแนะผู้สื่อข่าวผู้นั้นว่า ให้นึกถึงใบหน้าของคนที่ยากจนและอ่อนแอที่สุดที่คุณเคยพบ แล้วถามตัวเองว่า ขั้นตอนที่คุณกำลังใคร่ครวญอยู่นั้นจะเป็นประโยชน์แก่เขาหรือไม่ สมมติฐานของคานธีก็คือ หากสิ่งที่กำลังใคร่ครวญนั้นมีเค้าว่าจะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มคนระดับล่างสุดของสังคม มันก็จะมีประโยชน์ต่อทุกคน บทเรียนที่สอง พร้อมจะเป็นผู้นำที่โดดเดี่ยว ซี อี โอ ที่เป็นประชาธิปไตยซึ่งนำด้วยการโอนอ่อนผ่อนตามความต้องการของสมาชิกองค์กร เชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่จะอยู่เหนือกว่า ชวนให้สงสัยว่าวัตถุประสงค์ของเขาคือการทำให้พนักงานส่วนใหญ่พอใจ หรือเพราะเขาเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะมีวิธีจัดการกับปัญหาที่ถูกต้องกว่าคนส่วนน้อย เราต้องถามว่าการเอาอกเอาใจพนักงานคือเป้าหมายที่มีเหตุผลของการประกอบธุรกิจใดๆหรือเปล่า จะช่วยสร้างกำไรหรือไม่ ซึ่งก็เกือบแน่นอนว่าไม่ เป้าหมายที่มีเหตุผลกว่าน่าจะเป็นการสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้า การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดี และการสร้างมูลค่าให้แก่ผู้ถือหุ้น ในการกระทำใดๆ ผู้นำจะต้องคิดถึงประโยชน์ของทุกคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเสมอ ซึ่งบางครั้งหมายถึงการตัดสินใจที่อาจทำให้คนไม่พอใจ บ่อยครั้งต้องทำสิ่งที่ตรงข้ามกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ และทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญหรือความเข้าใจของตนเองแทน บทเรียนที่สาม โอบรับความโปร่งใส ความโปร่งใสทำให้เกิดความไว้วางใจและความรู้สึกเป็นเจ้าของของทุกคนในองค์กร คานธียืนยันว่าทุกสิ่งที่ทำคือสิ่งที่เรียกว่าการกบฏอย่างเปิดเผย การประท้วงด้วยการเพิกเฉยต่อกฎหมายหรืออารยะขัดขืนของเขาเป็นที่รู้กันทั่วว่าเป็นการประท้วงด้วยความโปร่งใส และนั่นคือเคล็ดลับของความสำเร็จในการปฏิวัติภายใต้การนำของท่าน บทเรียนที่สี่ กำหนดเขตไม่มีการประนีประนอม การปฏิวัติรัสเซียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ได้โค่นล้มพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง รัฐบาลคอมมิวนิสต์หรือพรรคบอลเชวิกเข้ามาปกครองแทนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คานธีกล่าวว่า สหายบอลเชวิกผู้ซึ่งมอบความไว้วางใจแก่ข้าพเจ้าจะต้องตระหนักว่า แม้ข้าพเจ้าจะเข้าใจและชื่นชมในแรงจูงใจต่างๆที่น่ายกย่อง แต่ข้าพเจ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามที่ไม่มีวันอะลุ่มอล่วยกับการใช้ความรุนแรง แม้ว่าจะเพื่องานที่ประเสริฐที่สุด ซี อี โอ และผู้บริหารทุกคนจะต้องกำหนดอาณาเขตที่ไม่มีการประนีประนอมเข้าไว้ โซนไม่ประนีประนอมเหล่านี้จะต้องไม่กำหนดตามใจตัวเองหรือด้วยอัตตา แต่เป็นไปเพื่อปกป้องหลักการและนโยบายที่พิสูจน์แล้วว่าสำคัญมากต่อการปฏิบัติงานและเป็นแก่นแท้ของธุรกิจ บทเรียนที่ห้า ปลูกฝังความกล้าที่จะยืนหยัด งานของคุณไม่ใช่งานง่ายๆ คุณต้องการเป็นผู้นำที่ไม่ใช่แบบเผด็จการ ขาดความยั้งคิด รวมทั้งไม่ใช่แบบประชาธิปไตยขาดความยั้งคิด คุณไม่ต้องการขึ้นนำด้วยความเชื่อมืดบอดว่าตัวเองและคุณคนเดียวเท่านั้นที่ถูก และคุณก็ไม่ต้องการขึ้นนำโดยฟังแต่เสียงข้างมากอย่างเดียว คานธีต้องพบกับปัญหาสมดุลของการตัดสินใจด้วยเช่นกัน คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยแม้แต่เรื่องการให้อินเดียปกครองตนเอง นอกจากนี้ยังมีเสียงหัวเราะเยาะต่อวิธีการต่อต้านด้วยการนิ่งเฉยของท่านด้วย นับเป็นการยากยิ่งในการเผชิญกับความท้าทายเช่นนี้ และสามารถคงความเชื่อว่าคุณเป็นฝ่ายถูก ในขณะที่คนอื่นๆ บอกว่าคุณผิด สิ่งเดียวที่จะป้องกันความรู้สึกนี้ได้ตามความคิดของคานธีก็คือ การปลูกฝังความกล้าที่จะยืนหยัด ความสงสัยคือศัตรูของความกล้า แต่ก็ช่วยในการตัดสินใจ ผู้ตัดสินใจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด จะต้องมีสมดุลระหว่างความสงสัยและความกล้า ด้วยการแตกกระบวนการตัดสินใจออกเป็นสามขั้นตอนใหญ่ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้นำจะต้องฟังทั้งเสียงคนส่วนใหญ่และคนส่วนน้อย ต้องเชิญชวนให้คนออกความเห็นทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยโดยไม่มีการลงโทษ ขั้นตอนที่สอง ผู้นำจะต้องพิจารณาถึงข้อมูลและความเห็นทั้งหมดที่รวบรวมมา เมื่อจบขั้นตอนนี้แล้ว ผู้บริหารจะต้องตัดสินใจได้ ขั้นตอนที่สาม ประกาศการตัดสินใจและอธิบายตามสมควรก่อนที่จะลงมือปฏิบัติ ขั้นตอนนี้ผู้บริหารจะต้องไม่มีความสงสัย แต่ต้องมีความกล้ายืนหยัดในสิ่งที่เชื่อแทน เพราะขั้นตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะขอความเห็น ทันทีที่การตัดสินใจล่วงเข้ามาขั้นตอนที่สามแล้ว ผู้นำจะต้องไม่มีความสงสัยหรือความเห็นแย้ง ผู้นำจะขึ้นนำเพื่อทำให้เกิดความพร้อมเพรียงกันด้วยความร่วมมือร่วมใจอย่างเต็มที่จากคนทั้งองค์กร บทเรียนที่หก ทำให้เวลาเป็นพันธมิตรของคุณ เมื่อการตัดสินใจมีเดิมพันสูง การหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากเทคโนโลยีที่ทำให้เราต้องตอบสนองทันทีนั้นเป็นสิ่งที่ฉลาด เราต่างทราบดีว่าการผูกมิตรย่อมดีกว่าเป็นศัตรู ทำไมจึงไม่ทำให้เวลาเป็นมิตรกับเราแทนที่จะเป็นศัตรู คานธีได้นิยามการแสดงออก ซึ่งความเห็นของเขาคือหน้าที่ ส่วนการโน้มน้าวนั้น คานธีเชื่อมั่นว่าเวลาจะเป็นผู้จัดการสิ่งที่เหลือเอง โดยการปล่อยให้ความเห็นที่แสดงออกมาถูกย่อย ถกเถียง ชำแหละ ประเมิน และปฏิบัติ พวกเราจำนวนมากถูกขับดันโดยความรู้สึกว่าเวลามีจำกัด และการถูกขับดันเช่นนั้นทำให้เราไม่มีอิสระในการปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ ซี อี โอ ชั้นยอดจะไว้วางใจในเวลาแทนที่จะหงุดหงิดกับมัน พวกเขากะเกณฑ์เวลาให้เข้ามาเป็นพันธมิตรในความเป็นผู้นำ โดยจะใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ แทนที่จะยอมตกเป็นเครื่องมือของเทคโนโลยี บทที่สอง Do or Die บทเรียนทั้งเจ็ดในบทนี้เกี่ยวข้องกับศิลปะในการสร้างแรงกระตุ้นโดยไม่ห่วงว่าจะมีทางตัน ด้วยการนำเสนอหลักในการกระตุ้นให้คนใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในสถานการณ์ที่มีเดิมพันสูงสุด มีความเสี่ยงมากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสมากที่สุดด้วย บทเรียนที่เจ็ด อย่ารีรอ หากชีวิตและผลงานของคานธีได้พิสูจน์ถึงความจริงข้อหนึ่งให้โลกหายสงสัย สิ่งนั้นคือคนผู้เดียวสามารถนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลง แม้แต่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็สามารถเริ่มต้นจากคนคนเดียวได้ และมันจะเริ่มขึ้นเมื่อคนผู้นั้นลงมือทำ บทเรียนที่แปด ไม่มีกลยุทธ์ใดที่ปราศจากกลวิธี คานธีสนับสนุนการพึ่งพาตนเอง เป็นทางออกที่จะทำให้เศรษฐกิจของอินเดียหลุดพ้นจากการต้องพึ่งพาการนำเข้าจากอังกฤษ ความคิดเชิงกลยุทธ์เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับ ซี อี โอ ทุกคน แต่คุณจะต้องไม่หยุดคิดเพียงเพราะว่าคุณได้กำหนดกลยุทธ์ขึ้นมาแล้ว แม้แต่กลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็ยังไร้ประโยชน์และอาจเป็นโทษด้วย หากไม่มีกลวิธีในการนำไปปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ โมเดลธุรกิจของประเทศตะวันตกปกติจะแบ่งเป็นระดับชั้น ผู้บริหารซึ่งอยู่ข้างบนจะเป็นผู้กำหนดกลยุทธ์ภาพใหญ่ ผู้บริหารระดับกลางทำหน้าที่กำหนดวิธีการปฏิบัติ เพื่อให้เป็นไปตามกลยุทธ์ที่ผู้บริหารระดับสูงวางไว้ การวางกลยุทธ์จะต้องตามมาด้วยการกำหนดกลวิธีไปพร้อมกันเสมอ การทำเช่นนี้ผู้บริหารระดับสูงและระดับกลางหรือผู้วางกลยุทธ์และผู้กำหนดวิธีการดำเนินการ จะต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ถ้าจะให้ดีก็คือ ซี อี โอ ต้องรวมกลยุทธ์และกลวิธีไว้ในการวางแผนตั้งแต่เริ่มแรก บทเรียนที่เก้า ใช้ประโยชน์จากความบกพร่อง งานในชีวิตของคานธีคือการแสดงให้เห็นว่าการก้าวไปข้างหน้าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่จะล้มเหลว และมีความเข้มแข็งที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้ง คุณต้องระลึกไว้ด้วยว่าความไม่สมบูรณ์แบบเท่านั้นที่จะทำให้คุณและธุรกิจของคุณก้าวไปสู่จุดหมาย ดังนั้นจงอย่าตำหนิความไม่สมบูรณ์แบบ แต่ให้หล่อเลี้ยงมัน ใช้ประโยชน์จากมันและจัดการกับมัน เพราะความไม่สมบูรณ์แบบคือเชื้อเพลิงที่ผลักดันการใดๆที่ควรค่าแก่การพยายาม บทเรียนที่สิบ จงไม่พึงพอใจอยู่เสมอ หากพบว่าองค์กรของคุณกำลังจะบรรลุเป้าหมาย ให้มองหาวิธีขยับเป้าหมายออกไปอีก เพราะความพอใจเป็นอันตรายสำหรับพลังขับเคลื่อนของธุรกิจ จงปฏิเสธความสำเร็จ แต่สนับสนุนความมุมานะ บทเรียนที่สิบเอ็ด โศกนาฏกรรมของการเสียเวลา ในจดหมายถึงนารันทาตคานธี ญาติและผู้ร่วมงานคนหนึ่งของคานธี กล่าวถึงการเสียเวลา สิบห้า นาทีว่า ในการถกเถียงกันถึงวิธีการใช้ซองจดหมายบุผ้า เพื่อนำซองกลับมาใช้ซ้ำ คำถามก็คือ ควรจะนำกระดาษเปล่ามาปิดบนซองจดหมายทั้งด้าน หรือควรจะปิดเฉพาะตรงที่เขียนแล้วเท่านั้น ซึ่งมันเป็นการถกเถียงที่เสียเวลาเปล่าโดยแท้ การเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ไป สิบห้า นาทีดูเหมือนเป็นโศกนาฏกรรมสำหรับคานธี หากคิดว่าเวลาเป็นสินค้าชนิดหนึ่ง คานธีอาจไม่ได้ตีความเกินจริงอย่างที่เราคิดกันในตอนแรก ความจริงแล้ว สิ่งที่ควรทุ่มเทให้มากกว่า คือการใส่ใจกับการใช้เวลา เพราะเวลาไม่มีวันหวนกลับมาใหม่ ไม่ว่าเราจะใช้ จะลงทุน หรือจะเสียไปเปล่าๆปลี้ๆ เวลาก็จะหมดไป การสูญทรัพยากรอันมีค่าและมีจำกัดโดยเปล่าประโยชน์ คือโศกนาฏกรรม บทเรียนที่ สิบสอง คาดหวังความสำเร็จ ขณะที่อินเดียกำลังจะได้รับเอกราชอยู่รอมร่อ มีผู้ขอให้คานธีเสนอแผนสำรองหากว่าการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งจะขึ้นมาทำหน้าที่รัฐบาลชั่วคราวล้มเหลว คานธีได้ปฏิเสธที่จะครุ่นคิดถึงความมืดมิดก่อนที่มันจะปรากฏต่อหน้า การเพิกเฉยกับปัญหาไม่ประเมินความเสี่ยง จงใจประมาทหรือไม่วางแผนสำรอง ล้วนไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีในการนำ แต่อย่างไรก็ตาม การมัวแต่นึกถึงปัญหาจนองค์กรง่อยเปลี้ยไม่กล้าลงมือทำอะไรทั้งสิ้น ก็เป็นกลยุทธ์ที่อันตรายมาก บทเรียนที่ สิบสาม จงตระหนี่กับเงินตราแห่งแรงบันดาลใจ Do or die สู้หรือตายจะมีความทุ่มเทใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกหรือ บางครั้งธุรกิจก็มาถึงทางแยกที่ do or die เป็นคำที่ใกล้เคียงที่สุดในการแสดงถึงเดิมพันที่มีให้เลือกและความทุ่มเทที่จำเป็น ซึ่งจะนำไปสู่การเลือกได้อย่างถูกต้อง จะไม่มีทางรอดเลยหากคุณไม่ทุ่มเทเต็มที่ ดังนั้นขอให้คุณเก็บคำเรียกร้อง ขอให้ทุกคนทุ่มเทเต็มที่ไว้เมื่อถึงสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น จงตระหนี่ที่จะใช้เงินตราแห่งแรงบันดาลใจ เพราะคุณไม่รู้ว่าเมื่อไรที่คุณจะต้องการใช้ทุกบาททุกสตางค์อย่างแท้จริง บทที่สาม อัจฉริยะแห่งการไม่ให้ความร่วมมือ การไม่ให้ความร่วมมือเป็นทั้งกลวิธีที่คานธีนำมาใช้ในการสยบการใช้อำนาจกดขี่ของรัฐบาลอังกฤษในอินเดีย และเป็นช่วงหนึ่งของการเคลื่อนไหวเพื่อการปกครองตนเองและเอกราชของอินเดีย เป็นการเพิกเฉยต่อกฎหมายและต่อสถาบันของอังกฤษในอินเดีย ตั้งแต่ศาลไปจนถึงธุรกิจการค้าต่างๆ คานธีเข้าใจว่าแม้แต่อำนาจของรัฐบาลที่กดขี่ที่สุด ที่สุดแล้วก็มาจากความยินยอมของประชาชนที่ถูกปกครอง เมื่อใดที่ประชาชนหันหลังให้กับรัฐบาล รัฐบาลก็จะหมดอำนาจ การไม่ให้ความร่วมมือทั่วประเทศซึ่งมีชาวอินเดียนับล้านเข้าร่วม สร้างความสั่นสะเทือนอย่างถึงแก่นให้กับจักรวรรดิอังกฤษ สำหรับผู้นำธุรกิจในปัจจุบัน การไม่ให้ความร่วมมือยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความจำเป็นในการทำงาน ไม่ใช่สักแต่ออกคำสั่งแก่พนักงาน องค์กรธุรกิจที่ซับซ้อนจะไม่สามารถบริหารด้วยการบังคับให้คนเชื่อฟังเพียงอย่างเดียว แต่ต้องการความยินยอมพร้อมใจที่จะเดินไปสู่เป้าหมายร่วมกัน และเป็นหน้าที่ของ ซี อี โอ และผู้บริหารในการทำให้เกิดขึ้นทุกวัน บทเรียนที่ สิบสี่ ปฏิบัติให้สมควรได้รับความร่วมมือ จุดสุดยอดของการรณรงค์ต่อต้านอย่างสงบของคานธีต่อรัฐบาลอังกฤษที่ปกครองอินเดียคือการไม่ให้ความร่วมมือ โดยประชาชนจะปฏิเสธไม่ทำตามกฎหมายและไม่เกี่ยวข้องกับสถาบันต่างๆของอังกฤษในอินเดีย ในฐานะผู้บริหารคุณอาจจะเชื่อว่าการไม่ให้ความร่วมมือไม่สามารถใช้กับธุรกิจของคุณได้ เพราะหากว่าพนักงานคนใดไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่ทำหน้าที่ คุณสามารถไล่ออกได้ แน่นอนว่าคุณสามารถไล่พนักงานที่ไม่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายออกได้ ทว่าการไม่ให้ความร่วมมือในบริบทของการทำงานส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ระดับความรุนแรง ไม่ใช่ปฏิเสธไม่ทำงานเสียทีเดียว พนักงานที่รู้สึกไม่พอใจมีวิธีมากมายในการไม่ให้ความร่วมมือ ทำให้ประสิทธิภาพของพนักงานและคุณค่าที่เขาจะมอบให้กับบริษัทลดลง จำไว้เสมอว่าในการนำคุณสามารถใช้อำนาจได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น หากพนักงานไม่รู้สึกว่าตนมีส่วนได้ส่วนเสียที่มีนัยสำคัญในบริษัทแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่พวกเขาจะให้ความร่วมมือกับผู้นำของบริษัทอย่างเต็มที่ บทเรียนที่ สิบห้า เปลือกของการเชื่อฟัง สำหรับคานธีแล้ว ความดีงามพื้นฐานคือความไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด คานธีตั้งใจให้บทเรียนเรื่องการเชื่อฟังโดยสมัครใจไม่สามารถบีบบังคับได้ เป็นบทเรียนประจำใจสำหรับผู้แสวงหาอิสรภาพ และนี่คือบทเรียนที่สำคัญสำหรับผู้นำด้วย องค์กรที่ตั้งอยู่บนการบีบบังคับถูกออกแบบมาเพื่อที่จะพังทลายลงเท่านั้น ซี อี โอ จะต้องเรียนรู้ว่าการบีบบังคับให้คนเชื่อฟังเป็นการกระทำที่โง่เขลาและมีคุณค่าต่ำกว่าความไร้ค่าเสียอีก องค์กรที่จะอยู่รอดและเติบโตคือองค์กรที่ทุกคนให้ความร่วมมือโดยสมัครใจ บทเรียนที่ สิบหก คว่ำบาตรการต่อรองที่ไม่คุ้มค่า เมื่อได้รับข้อเสนอที่ไม่คุ้ม วิธีที่ดีที่สุดคือเดินออกมา ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องโน้มน้าว ไม่ต้องข่มขู่ แค่เดินออกมาเฉยๆเท่านั้น หากเราต้องการคงอิสรภาพในการนำอย่างมีประสิทธิภาพไว้ จงอย่ายอมให้ถูกนำไปสู่สถานการณ์หนีเสือปะจระเข้ เมื่อได้รับข้อเสนอที่ไม่ดี จงนิ่ง ปฏิเสธ และเดินออกมา หากได้รับการโน้มน้าวด้วยข้อเสนอที่ดีกว่า จึงค่อยพิจารณา บทเรียนที่ สิบเจ็ด เลือกไม่โต้แย้ง วิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะการโต้เถียงคือการหลีกเลี่ยง การนำของ ซี อี โอ ไม่ว่าคนไหนก็ตาม ไม่ได้มาจากอำนาจซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม แต่มาจากผลลัพธ์ ถามตัวเองว่าคุณจะได้ประโยชน์อะไรจากการเป็นผู้ชนะในการโต้เถียงหรือใช้อำนาจเหนือผู้อื่น หากคุณไม่สามารถบรรลุผลที่ต้องการจากการโต้เถียงได้ จงมองไปที่เป้าหมาย อย่าปล่อยให้วิธีการเข้ามาขวางและทำให้ไขว้เขว จงมุ่งอยู่กับผลลัพธ์ และคุณจะมีเวลาน้อยลงสำหรับความขัดแย้ง อย่าปล่อยให้ความขัดแย้งเป็นงานของคู่แข่ง ในขณะเดียวกันก็ใช้เวลาของคุณในการสร้างความเป็นเลิศดีกว่า บทเรียนที่ สิบแปด ใช้จิวจิตสุเชิงสังคม ศิลปะการป้องกันตัวที่เรียกว่าจิวจิตสุนั้นคือเทคนิคการต่อสู้ที่คุณจะใช้พลังของคู่ต่อสู้ทำร้ายตัวเขาเอง บ่อยครั้งการใช้จิวจิตสุเชิงสังคมเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในการจัดการกับความขัดแย้งโดยไม่ทำให้เหตุการณ์ลุกลามไปสู่การเผชิญหน้า บทเรียนที่ สิบเก้า ผลไม่สามารถพิสูจน์ว่าวิธีถูกต้อง เกือบตลอดชีวิต วิธีหลักในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองของคานธีคือการละเมิดกฎหมาย ผู้นำที่จะสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างระมัดระวังที่สุดจะแน่ใจว่าเครื่องมือที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเครื่องมือที่เหมาะสม วิธีและผลลัพธ์เป็นสิ่งที่ไม่อาจแยกจากกัน ในบริบทของธุรกิจ ความรุนแรงซึ่งรวมถึงการหลอกลวง ฉ้อโกง ข่มขู่ จะไม่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องและยั่งยืน เพราะธุรกิจนั้นจะผูกพันอยู่กับห่วงโซ่แห่งความรุนแรงตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงที่มาจากความรุนแรงจะไม่ใช่การปลดปล่อย ที่แย่กว่านั้นก็คือ แม้แต่ผลลัพธ์ที่ดีอย่างเห็นได้ชัดก็มัวหมองจากการเลือกใช้วิธีที่ผิดหรือน่าสงสัยได้ และความแปดเปื้อนนี้จะสามารถทำลายประโยชน์ใดๆที่ผลลัพธ์ที่ดีอาจมีในบั้นปลายได้ บทที่สี่ ให้ทุกคนได้รับส่วนแบ่ง วัฒนธรรมฮินดูในอินเดียสมัยคานธีแบ่งออกเป็นสี่วรรณะ ประกอบด้วยพราหมณ์เป็นวรรณะสูงสุด และผู้ที่อยู่ต่ำกว่าวรรณะคือพวกจัณฑาลที่ไม่มีวรรณะ คานธีตั้งประเด็นให้การยกเลิกชนชั้นจัณฑาลเป็นหัวใจสำคัญของการรณรงค์สิทธิมนุษยชนในอินเดีย การรณรงค์เพื่อความเสมอภาคโดยทั่วหน้าของคานธีเป็นส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าของการรณรงค์เพื่อการปกครองตนเองของอินเดียที่เป็นเอกราช บทเรียนในบทที่สี่นี้สำหรับพวกเราในฐานะนักธุรกิจจะไม่เกี่ยวกับศีลธรรมหรือศาสนา แต่จะเน้นที่ความสำคัญของการให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า พนักงาน เพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง เจ้านาย นักลงทุน ได้รับส่วนแบ่งจากองค์กรของคุณ ธุรกิจไม่ได้ทำธุรกิจกับธุรกิจอื่น แต่คนทำธุรกิจกับคนด้วยกัน จงปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพ แบ่งผลประโยชน์ที่ได้รับอย่างยุติธรรม และพวกเขาจะกลับมาหาคุณอยู่เสมอ บทเรียนที่ ยี่สิบ จงให้ความเคารพทุกคนสม่ำเสมอ อินเดียในยุคของคานธี ชาวฮินดูส่วนใหญ่จะยึดระบบวรรณะอย่างเคร่งครัด การยืนกรานว่าทุกคนเท่าเทียมกันเป็นเรื่องที่บ้าบิ่น น่าตกใจ หรือเป็นการปฏิวัติก็ว่าได้ ในการทำธุรกิจ การให้ความเท่าเทียมและให้ความเคารพกับทุกคน น่าจะเสียเวลาน้อยกว่าการนั่งแบ่งแยกประเภทลูกค้า นอกจากนี้นโยบายการให้ความเคารพโดยเท่าเทียมกัน ยังไม่เพียงแต่ทำให้ไม่มีใครสามารถกล่าวหาคุณได้ในเรื่องจริยธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชิญชวนให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อคุณในแบบเดียวกันด้วย เมื่อลูกค้า เจ้านาย เพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องได้รับประโยชน์จากคุณมากกว่าที่พวกเขาคาดหวัง เป็นธรรมดาที่พวกเขาจะมอบประโยชน์กลับคืนมากกว่าที่คาดว่าจะให้ในตอนแรก บทเรียนที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ความสำคัญกับทุกงาน ในฐานะชนชั้น พวกจัณฑาลจะทำงานที่ต่ำที่สุด รวมทั้งงานที่เรียกว่าไม่สะอาด เช่น งานขจัดสิ่งปฏิกูล ถือเป็นงานที่น่ารังเกียจที่สุดในบรรดางานของจัณฑาล แต่คานธีได้ร่วมงานกับผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง ในการคิดหาหลายวิธีที่สามารถเปลี่ยนงานที่ต่ำต้อยนี้ให้เป็นงานที่มีความหมายมากขึ้น และท้ายที่สุดก็กลายเป็นงานที่เสริมสร้างชีวิต หน้าที่ของผู้นำคือการทำให้งานทุกอย่างในองค์กรเป็นงานที่มีคุณค่าและมีเกียรติ บริษัทที่มีการบริหารที่ดีที่สุด คือบริษัทที่พนักงานมีความภาคภูมิใจ และพึงพอใจกับการได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเป็นเลิศ เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน บทเรียนที่ ยี่สิบสอง แสดงค่าของตัวคุณ ความดีงามเป็นสิ่งที่ควรแก่การเคารพนับถือ แต่เมื่อใดที่ผู้มีคุณธรรมหลงตัวเอง ความดีงามของเขาก็ไม่มีความหมายแก่โลกอีก ในธุรกิจ แบรนด์คือสิ่งที่สำคัญมาก ไม่ว่าจะขายสบู่หรือขายตัวเองและคุณค่าของตัวคุณแก่ลูกค้าหรือลูกจ้างก็ตาม ชื่อแบรนด์จะไม่ทำให้คุณเป็นเลิศ แต่เป็นสิ่งที่สื่อให้ผู้อื่นได้รู้ถึงชื่อเสียงในการผลิตของคุณ หากคุณไม่สามารถสร้างชื่อเสียงที่ดีจากประสิทธิภาพในการทำงานได้ ลูกค้าก็จะสร้างแบรนด์ให้คุณ ซึ่งรับรองได้ว่าอัตลักษณ์ที่พวกเขาเรียกขานนั้นไม่น่าพึงปรารถนาแน่นอน บทเรียนที่ ยี่สิบสาม ทำให้การนำของคุณเป็นที่ปรารถนา คานธีไม่ได้ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงด้วยการบีบบังคับ ซึ่งรวมถึงการปฏิวัติที่ใช้ความรุนแรง เพียงเพราะท่านคิดว่ามันผิดศีลธรรม ที่สำคัญกว่านั้นก็คือท่านปฏิเสธเพราะเชื่อว่าการใช้กำลังเป็นวิธีที่ไร้ประสิทธิภาพในการกระตุ้นให้คนเปลี่ยนแปลง การใช้กำลังเป็นการจุดความหวาดกลัวทำให้เหยื่อเชื่อว่า หากไม่ทำตามจะถูกทำให้เจ็บปวด การกระตุ้นที่ทรงพลังที่สุดจะยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมีการใช้กำลังหรือการบีบบังคับจากภายนอก ในการขับเคลื่อนองค์กรไปในทิศทางที่กำหนด วิธีที่ดีที่สุดคือความสมัครใจของทุกคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในองค์กร จงพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการนั้นเป็นประโยชน์ต่อทุกคน บทเรียนที่ ยี่สิบสี่ บริษัทคือครอบครัว อหิงสาคือหลักการไม่ใช้ความรุนแรง ท่านได้แนะให้ผู้สนับสนุนท่านมององค์กรใดๆที่ตนมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยว่าคือครอบครัว จากความคิดเช่นนี้ ก้าวต่อไปก็คือการมองว่าโลกทั้งผองคือครอบครัวเดียวกัน กรอบความคิดเช่นนี้จะทำให้ผู้ที่ยึดหลักอหิงสาไม่หวาดเกรงผู้ใด และผู้อื่นก็ไม่ต้องหวาดเกรงเขา ซี อี โอ คนใดที่มองธุรกิจว่าเป็นครอบครัว ในความหมายตรงตามตัวอักษรคือความผิดพลาด กระนั้นก็ตาม อย่างที่คานธีแนะนำว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมองว่าสมาชิกขององค์กรคือครอบครัวเดียวกัน ในแง่ที่ว่า แม้สมาชิกแต่ละคนมีชีวิตและบทบาทของตนเอง แต่ทุกคนผูกพันภายใต้ประโยชน์เดียวกัน แนวคิดที่ว่าองค์กรคือทีมทีมหนึ่งนั้นถือว่าอ่อนไปสำหรับสัมพันธภาพเช่นนี้ ในธุรกิจใดๆ ความเป็นอยู่และอนาคตของสมาชิกทุกคนล้วนขึ้นอยู่กับผลงาน พฤติกรรม ความใส่ใจและความสุจริตของทุกคน สมาชิกแต่ละคนจะต้องถือเป็นหน้าที่ในการทำงานและรับผิดชอบต่อบทบาทของตนเอง ทว่าในความอิสระนี้ทุกคนล้วนขึ้นอยู่กับกันและกัน เมื่อคิดถึงองค์กรของคุณ คุณจะต้องโฟกัสกับแบบจำลองนี้ด้วยใจมากกว่าสมอง ให้ทุกคนพึ่งพากันและกันแต่มีอิสระแยกจากกันในแบบที่จะทำให้องค์กรบรรลุประสิทธิภาพสูงสุด การกล่าวเตือนของคานธีในการมองผู้เกี่ยวข้องกับคุณเป็นครอบครัวไม่ใช่เรื่องของศีลธรรม แต่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ บทเรียนที่ ยี่สิบห้า หลายบุคคลแต่อัตลักษณ์เดียว คานธีได้ขอให้ผู้สนับสนุนท่านทุกคน คิดว่าตนคือวรรณะต่ำสุด เพื่อจะได้ไม่มีความรู้สึกสูงหรือต่ำอีกต่อไป ขอให้ชาวอินเดียทุกคนอาสาเข้ามาอยู่ในวรรณะนี้ จุดประสงค์ก็เพื่อให้ทุกคนมีอัตลักษณ์เดียวกัน โดยไม่มีการบังคับว่าตนจะต้องทำให้เหมือนกันราวกับแกะ สิ่งสุดท้ายที่ ซี อี โอ ผู้เชี่ยวชาญต้องการก็คือ บริษัทที่มีแต่คนที่คอยก้มศีรษะเอออไปกับคุณทุกอย่าง มีทักษะเหมือนกัน และมีความคิดที่เหมือนโขกออกมาจากพิมพ์เดียวกัน บริษัทหนึ่งๆจะบรรลุความเป็นเลิศชนิดไม่ธรรมดาได้ด้วยการนำคนที่ไม่เหมือนกันมาทำงานโดยมีเป้าหมายเดียวกัน ผู้นำบริษัทที่ต้องการความเป็นเลิศจะต้องหาวิธีในการทำให้สมาชิกขององค์กรมีอัตลักษณ์เดียวกันโดยไม่สูญเสียทักษะ ประสบการณ์ และความคิดที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน บทเรียนที่ ยี่สิบหก จ้างผลงานไม่ใช่จ้างคน วัตถุประสงค์และตัววัดของการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพคือผลงาน ดังนั้นในการพิจารณาจัดจ้างคน ซี อี โอ จึงควรพิจารณาว่าพวกเขาสามารถให้ผลงานอย่างไร ไม่ใช่ว่าพวกเขาคือใคร ความสามารถในการอ่านคนคือทักษะสำคัญสำหรับผู้นำหรือผู้บริหารคนใดก็ตาม การอ่านคนของ ซี อี โอ ไม่ใช่เพื่อประเมินบุคลิกโดยรวมหรือพยายามแก้นิสัยบางอย่างของพวกเขา แต่เพื่อดูว่าผลงานที่พวกเขาสามารถมอบให้แก่องค์กรคืออะไร บทเรียนที่ ยี่สิบเจ็ด อย่าหันหลังให้กับผู้คัดค้าน ปกติแล้ว ความสงสัยและไม่พอใจจะเกิดขึ้นเมื่อประเด็นการตัดสินใจมีความสำคัญต่อหลักการ การหันหลังให้กับผู้คัดค้านที่มีหลักการรังแต่จะทำให้เกิดปัญหามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียขวัญและกำลังใจ ความจงรักภักดีต่อองค์กร อัตราการหมุนเวียนเข้าออกของพนักงานสูง หรือไม่ก็ถึงขั้นหายนะไปเลย ผู้นำไม่จำเป็นต้องอดกลั้นกับพนักงานที่ไม่ทำตามหน้าที่ที่ถูกจ้างมา หรือไม่ทำงานที่ระบุไว้ในคำบรรยายลักษณะงาน แต่ไม่ควรเพิกเฉยหรือลงโทษพนักงานที่มีความเห็นขัดแย้งอย่างมีหลักการ ในการตัดสินใจ ทุกมุมมองล้วนเป็นประโยชน์ แม้แต่มุมมองที่เห็นต่างที่สุด การฟัง ประเมินและให้ความเคารพต่อความเห็นแย้ง ไม่ได้หมายความว่าเสียงส่วนใหญ่ต้องยอมเสียงส่วนน้อย ความจริงแล้วคือบทเรียน ของขวัญ และข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับการตัดสินใจที่มีประโยชน์ รวมทั้งเป็นสิ่งที่อาจสำคัญกับองค์กรมากด้วย ในการทำงานร่วมกัน หากทุกคนคิดเหมือนกัน แสดงว่าไม่มีใครที่ใช้ความคิดอย่างแท้จริง บทเรียนที่ ยี่สิบแปด ตายตัวในเป้าหมาย ยืดหยุ่นในวิธีการ เพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ คานธีมุ่งเน้นกับวิธีการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์มากกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงคน การวิเคราะห์ผลงานของพนักงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์ และกำหนดเป้าหมายที่มีเหตุผล น่าจะช่วยพัฒนาประสิทธิภาพของพนักงาน และทำให้โอกาสบรรลุเป้ามีมากกว่า เพราะที่สุดแล้วการจะแก้ไขผลลัพธ์ที่ไม่ซับซ้อนจะเป็นไปได้มากกว่าการแก้ไขที่ตัวมนุษย์ ซี อี โอ ไม่สามารถละเลยทุนมนุษย์ของธุรกิจ เป้าหมายในการบริหารจัดการทุนมนุษย์ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงคน แต่เป็นการให้แนวทางนำและพัฒนาประสิทธิภาพ เป้าหมายก็คือเป้าหมาย ไม่ว่าจะเวลาไหนก็คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดของแผนกหรือบริษัท วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการนำไปสู่การพัฒนาให้ดีขึ้น คือการผสมผสานระหว่างเป้าหมายที่มีความแน่นอนตายตัว กับวิธีการและสไตล์ที่ยืดหยุ่นเพื่อบรรลุผล อย่ายอมรับสิ่งใดที่ต่ำกว่าความเป็นเลิศ แต่จงเปิดกว้างยอมรับวิธีการหลากหลายของพนักงานแต่ละคนในการบรรลุความเป็นเลิศนั้น บทเรียนที่ ยี่สิบเก้า ผู้นำไม่เคยตาม งานแรกสุดของ ซี อี โอ คือการกำหนดว่าใครคือนายตัวจริงของตน ตนทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพนักงานหรือผู้ถือหุ้นหรือลูกค้า พนักงานต้องการเงินเดือนสูงขึ้น ผู้ถือหุ้นต้องการให้ต้นทุนต่ำลงและกำไรสูงขึ้น ส่วนลูกค้าต้องการคุณค่าสูงสุด คือคุณภาพสูง ราคาต่ำ ยิ่งกว่านั้นยังต้องกำหนดว่าใครจะต้องเป็นผู้ถูกเสมอ ลูกค้า พนักงาน หรือผู้ถือหุ้น วิธีในการหลุดจากปัญหาที่เสมือนหล่มโคลน ซึ่งไม่มีที่ยึด คือการค้นหา พัฒนา ให้คำนิยามและโอบรับค่านิยมที่ทั้งครอบคลุมและอยู่เหนือทุกคนที่มีผลประโยชน์ในบริษัท ค่านิยมเหล่านี้จะต้องเด็ดขาดและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันจะต้องทำหน้าที่เป็นกฎหมายในการบริหารปกครองบริษัท และด้วยเหตุนี้จึงเป็นเสมือนนาย โดยรวมที่ ซี อี โอ มีหน้าที่รับใช้ วันใดที่ ซี อี โอ หรือผู้นำไม่สามารถทำตามหลักการแม่บทเหล่านี้ได้ เขาจะพบว่าตนกำลังตามผู้ที่ตนควรนำอยู่ แล้ววันนั้นจะยังมีใครเรียกเขาว่าผู้นำอีกหรือ บทเรียนที่ สามสิบ ปรองดองในสิ่งที่ไม่อาจปรองดองได้ คานธียอมรับในผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันระหว่างนายทุนและคนงาน แต่ได้ชี้ให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายอาศัยอยู่ในโลกใบเดียวกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนเดียวกันด้วย ทั้งสองฝ่ายคือเพื่อนบ้านกัน ดังนั้นจึงมีหน้าที่ที่จะหาทางลบล้างกฎธรรมชาติ ซึ่งบอกว่านายทุนและกรรมกรคือคู่อริ และมองหาทางที่จะร่วมมือเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน บ่อยครั้งที่ผู้นำองค์กรต้องพยายามหาทางปรองดองหรือหาข้อยุติระหว่างสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความขัดแย้งที่ไม่อาจปรองดองได้ การพยายามที่จะลดหรือปฏิเสธว่าไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น เป็นวิธีแก้ปัญหาที่รังแต่จะนำไปสู่ความล้มเหลว